วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหรือไม่กินนะครับ เมื่อวานได้ทำการอ่อยไปแล้วนะครับเอ่อสำหรับเรื่องแมวนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไปอยู่กับหลวงพี่แกสบายแล้วนะครับ จะเจอตัวที่สองหรือเปล่าเนาะวันนี้มาดู <laughs> คืออาการลักษณะว่าปลาใหญ่มันจะเข้านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมมาเนี่ยผมอ่อยไว้มันขึ้นตรงนี้เลยนะครับ คือเป็นปลานวลจันทร์ไซส์ใหญ่นั่นแหละครับ ตัวแรกนี่ก็เป็นปลาตะเพียนบึงเลยนะ
ได้มั่งยัง
ตัวเดียว พูดแล้วขนลุก
ทู ไหน
ปลาตะเพียนนั่นแหละครับ
เลย ใหญ่เลยนี่
ไม่ใหญ่หรอกตัวสองนิ้วสามนิ้ว
งั้นจะ ลงคัดไปเลย ลอย
บ่อบ่อนี้เขาห้ามลงนะ
ฮะ
บ่อนี้ตกได้ห้ามลง
อ๋อ
ดูมันกดก็คือ
<laughs> นี่แน่
นี่แหละ
นี่แน่
บักนิ้น
โอ้ยหมอนินโอเค
นี่นะครับ
นี่แน่ดึงดีนะ
Okay.
นะครับ
อันนี้ของใหญ่ไหม
ขึ้นเลยขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย
ฮะ
ได้ปลานิลมาสองตัวแล้ว ไอ้นินเข้า
เหรอ
อืม เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตะเพียน
โดนตะเพียน
อึ๊บ เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้มันกินเหมือนปลานิลแล้วเหรอ
เองนะ
โอ้มันกินสเต็ปใกล้เคียงกันเลยนะปลาตะเพียนเนี่ย
มาเรียนรู้ เฮ้ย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  นั่นไง
อุ้ยโอ้เรียบร้อยปากขาด
<laughs> นั่นไง
นั่นไงล่ะ
นั่นไง <laughs> อ๋อนั่นไง
ไอ้สัตว์ ปากขาด ปากขาดพี่เบ็ดไม่เป็นไรเลย ปากมันนะขาด พี่เห็นไอ้ไรไอ้นักต้องบางคนที่เขาหรูๆเขาจะมีที่ช้อนอะช้อน
เออ อ่ามันต้องช้อนมันช้อนในน้ำเลยอะขึ้นมาบนบกมันยากไง
อืมของผม
ยิ่งยิ่งถ้าตลิ่งสูงด้วยจบเลยถ้าตลิ่งลากขึ้นมาไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่านักนักหลิวสายยาจกอะไม่มีเฮียอะไรสักอย่างอะ ดูดูดู
อ่ามึงมึงดึงเข้ามามึงเข้ามาข้างในแล้วเหรอมึงเข้ามาข้างในแล้วเหรอมึงเข้ามาข้างในแล้วเหรอ
ถอนเหรอมึงถอนเหรอ มึงถอนได้ไหม
โอเคนะ
สเต็ปถอนนี่ก็วัดเสี่ยงอะ เอ้ยอะไรอะ โยมไปพันอะไรอย่างนั้นล่ะ ดึบดึบอ่าโอเค
อืมดึงเข้ามาข้างในแล้วเหรอ
กดส้นตีนนะต้องเจออย่างเงี้ยเอะเอะเอะเอานี่แน่อุ้ย
มันหรือเปล่า มันหรือเปล่า
กูนึกว่าเจ๋ง
น่าจะเป็นมันนั่นแหละ พี่ดัน
มาอีกแล้วเหรอครับ
พี่ดำมาใช่ไหม
มาปิดน้ำ
ได้ได้เวลา
มาไหม
สี่ตัวพี่
โอ้โหทำไมได้แต่เยอะจริง
ฮะ
เนี่ยทำไมได้เยอะจัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดำมาผมจะบอกสี่ตัน <laughs> นี่นี่ถ้าเป็นนายกเอาอีกแล้ว จะจัดจะจัดหนึ่งวัดหนึ่งหนึ่งบ่อไอ้เข้ ขอขอบพระคุณญาติโยมที่นำอาหารมาเลี้ยงจระเข้ มาถึงกรุณาญาติโยมใครที่จะปล่อยหมาปล่อยแมวโยนบ่อลงโยนลงบ่อจระเข้ได้เลยอาตมาเลี้ยงไว้แล้วสิบตัวมันเนี่ย จะได้ไม่เป็นภาระพระเพราะว่าเวลาไอ้เข้โตรัฐก็มาจับแล้วก็รายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พระพระ
เย็ดเปียด
หนึ่งวัดหนึ่งบ่อไอ้เข้ รายได้ดีนะ เขียนป้ายเชิญชวนเลยขอเชิญญาติโยมนำหมานำแมวมาปล่อยเป็นอาหารจระเข้วัดเราเรายินดีให้
ตายเลย นะ
เหมือนกันไอ้ปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยผมว่ามันไม่เล้าใจถ้าผมเป็นเจ้าอาวาสผมปิดทองฝังลูกระเบิด ญาติโยมมือจะได้สั่น แปะดีๆนะโยมแปะไม่ดีถ้าแปะผิดข้างนี่สลักหลุดนะโยม อาตมาไม่รู้ด้วย
เอ้าไอ้บ้านี่
ที่อาตมาเตรียมไว้นี่ก็คือว่าเวลาโบสถ์มันเก่าแล้วก็สามารถดึงสลักระเบิดแล้วก็ทำลายโบสถ์ทิ้งได้เลยโดยไม่ต้องเสียเวลา
ไม่ต้อง ใช่ เดี๋ยวไม่ต้องจ้างช่าง
ช่างเชิงไม่ต้องจ้างอย่างมากก็สร้างใหม่ไงโยมไม่ต้องมานั่งบูรณะอะไรให้เมื่อย หนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งของขลังณตลาดควรมีวงเวียนแล้วก็ควรจะมีต้นไทรขนาดใหญ่ไม่ก็ต้นโพขนาดใหญ่เชิญมาจากศรีลังกาประเทศอินเดีย เอาไว้ให้ญาติโยมเขาไปขูดเลข มึงอยากซื้อลอตเตอรี่กันดีนะขูดกันให้พอเลย
เย็ดเปียด
หนึ่งตำบลหนึ่งของขลังเนี่ย
เอ้าไอ้บ้านี่
โอเคไปเดี๋ยวไปตลาดด้วยมั้งเนี่ย
ไปตลาดซื้อของซื้อของอะไร
เอาไปก่อนพี่ โอ้ย เดี๋ยว
โอ้ยตายกูตายเดี๋ยวก็
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เข้าบ่อนู้นนะพี่
ที่ไหนบอนู้นอะดูก่อนนะ อือหือโอ้
Okay.
รู้เหตุผลไอ้ตัวโกบาซ่าแล้วเนาะ โอ้ยมันคือบักนิน โอ้โหต้องเล่นสเต็ปนี้แล้วเนาะ
โอเคนะ
ก็ โอเคนะครับวันนี้ก็คงเพียงพอไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าปลามันเคี่ยวนะครับวันนี้คือปลาใหญ่มันเข้านะครับปลาเล็กก็เลยมีได้จำนวนน้อยเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
เอ้าไอ้บ้านี่
ปลาดุกนะครับ
มันฟิตมากอะ ก็ทำไมงั้นมันเอาเขาไม่ลงหรอก
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
สุดยอด
โอเคนะครับนี่เป็นตัวที่สองนะครับพลาดปลาดุกตัวแรกไปนะครับ
อ้าวเฮ้ย
เป็นไงอ่ะ
เอ่อเดี๋ยวจะทดขนาดเบ็ดลงมานะครับเพราะดูว่า ตัวเล็กเข้าเยอะแล้วแหละ นะครับแต่ว่าถ้าเราทดขนาดเบ็ดนี่ต้องทำใจนะครับเพราะว่าที่บอกถ้าเจอไซส์แบบเมื่อกี้มีง้าง ตัวดับปิดปี
สุดยอด
โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเวลาน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะตอนที่ผมมาตกนี่ก็อีกสิบนาทีก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ นี่ก็ หกโมงกว่าแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ